รบกวนลูกค้าถ่าย วิดีโอตรง หน้าเครื่องอย่างนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าเนี่ยอย่างที่แสดงอยู่นี้คือแดง2ครั้งเขียว1ครั้งอย่างนี้คือปกติ อาจจะเป็นผิดที่ดิฟสวิต นี่นะครับ แต่ถ้าเกิดใช้กับอันนี้คือ1-3ขึ้นนี่ก็คือใช้กับบอร์ดน้ำมัน 4-10 ลง
เป็นออน
4-10 ลงนี่ก็คือ on 1-3 ขึ้นนี่ก็คือ off นะครับนี่สำหรับบอร์ดน้ำมัน แต่ถ้าเป็นของเรา เวลาเสียบปกติ 1-4 1-4 จะขึ้น 5-10 จะลง แล้วไฟจะเป็นปกติแต่สำหรับบอร์ดน้ำมันไฟ จะใช้ 1-3 ขึ้น
สี่เลย
4-10 ลงนะครับ รบกวนลูกค้าให้ถ่ายด้านหน้าแล้วก็ดิฟสวิตช์ด้านข้างมาแบบนี้นะครับ เราจะได้ดูอาการให้ได้